ที่นี่นะฮะเรามีเบาะแสมาเอาจริงนะดูมาจาก Facebook และยิง ad ผมกระจายเลยนะ
ก็ได้รวบรวม streetfood ที่หลายๆ คนจากทั่วสารทิศเนี่ยไปต่อแถวทั้งหมด 18 อย่างค่ะ
18 เมนู
18 ร้านดัง
เอ๊ะอุ้ย ไม่เผ็ดก็รู้อยู่แล้วว่าร้อนทุกอย่างที่เราอยากจะสั่ง streetfood เนี่ยจากเยาวราชแล้วเดี๋ยวผมบอกราคาแล้วเดี๋ยวคุณจะตกใจ เปิดรายการเลยเฮ้ยโอ้โหเปิดกันอย่างนี้เอ้าวันนี้นะเรามาบุกเยาวราชยามดึกนะฮะยามค่ำคืนที่นี่นะฮะเรามีเบาะแสมาเอาจริงนะดูมาจาก Facebook และยิง ad ผมกระจายเลยนะเห็นว่าเราเนี่ยเป็นคนสนใจเรื่องคอนเทนต์กินโอ้โหโดนยิง ad ทุกวันวันนี้เราต้องมาบุกหน่อยนะฮะรวม 18 ร้านดังในมื้อเดียว 18 ร้านดังจากเยาวราชบางร้านเป็นมิชลินที่ต้องต่อคิวกันเนิ่นนานนะเอาง่ายๆว่าจ่ายเงินตุ้มเดียวไม่ต้องไปต่อคิวมาเต็มโต๊ะเอางั้นเลยเล่นง่ายๆแบบนี้แต่ใหญ่ๆสไตล์แดนเนรมิตแบบนี้เราเลยต้องบุกมานะฮะที่นี่คือ chinatown โฮเทลอ่ะไปดูกันว่าวันนี้ไปลุยชุดไหนกันเห็นเขามีหลายชุดให้เลือกนะแต่แต่ละชุดเนี่ยคือระดับโต๊ะจีนแล้วก็รวมมาตั้งแต่ของคาวของหวานของกินเล่นของอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดไปดูข้างในดีกว่าปะ
เราก็ได้รวบรวม streetfood ที่หลายๆ คนจากทั่วสารทิศเนี่ยไปต่อแถวได้จัดขึ้นไว้บนโต๊ะแบบนี้ให้ลูกค้าได้ทานโดยไม่ต้องไปต่อแถวทั้งหมด 18 อย่างค่ะ
18 เมนู
18 ร้านดัง
นี่คือข้าวผัดปูเวิ้งนครเกษมนะฮะร้านนี้จุดเด่นคือผัดเตาถ่านผัดทีละจานโหบอกเลยว่าแค่ไปต่อคิวที่ร้านนะยังโหดมากเลยเอาเลยนะ นี่นะมากินเลยแล้วกันนะอย่างนี้นะ น่ากินถ่านอยู่เลยเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยหิว เยี่ยม อย่างนั้นผมหมุนไปเรื่อยๆเลยฮะจริงๆเนี่ยที่นี่คือเขาเสิร์ฟมาเนี่ยเขาจะมาทีละเมนูมาตั้งแต่แบบพวกออเดิร์ฟ starter main course ของหวานฮะแต่เนื่องจากวันนี้เป็นเซตพิเศษของแดนเนรมิตเราก็เลยเอามาตุ้มให้ดูอลังการนะฮะต่อไปเกาเหลาเลือดหมูนายเอ็กนะฮะคุณร้านก็อยู่กันตรงนี้เองนะแต่ร้านนี้คือเอาจริงๆนะเรามาตั้งแต่5 โมงเนี่ยคนเต็มร้านไปหมดเลยนะ 2-3 ทุ่มนี่ไม่ต้องกินเลยต้องโดนนี่นะฮะผักจิงจูฉ่ายนี่หมูกรอบหมูสับตับเครื่องในโอ้โหเดี๋ยวจะอิ่มเกินไปทำเพื่อคุณผู้ชม <laughs> ขึ้นชื่ออยู่แล้ว กลิ่นพริกไทยมาเต็มๆนี่จิงจูฉ่ายผมชอบมากเลยจิงจูฉ่ายเนี่ย ใครดูอยู่ตอนดึกตอนนี้นะฮะผมบอกเลยว่ามาเยาวราชตอนนี้ยังทันนะฮะ หัวอร่อยจริงหมุนต่อเลยนะผมหมุนต่อเลยนะ ฟืบอ้าวเอ๊ะอ๋อในอ้วนเมื่อกี้ในเอ็กอ้าวมิชลิน1ร้านนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยก็คือร้านเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับในเอ็กไปแล้วเจอในอ้วนด้วยนี่มา โอ้โหนี่ เน้นว่าในเอ็กจะเสิร์ฟเป็นเกาเหลานะครับส่วนในอ้วนเนี่ยเขาก็จะเป็นก๋วยจั๊บเมื่อเป็นก๋วยจั๊บเราต้องใส่เส้นลงไปด้วย แต่ละอย่างเนี่ยนะโดยเฉพาะอย่างเช่นก๋วยจั๊บเนี่ยคุณสังเกตง่ายๆเลยมันจะมาแบบ portion ใหญ่อันนี้คือไซส์ใหญ่นะครับเรากินกันแบบ12คนเขาก็จะเสิร์ฟมาแบบเต็มที่แบบนี้ให้พอกับ12คนได้ชิมนะครับแต่วันนี้จัดเต็มจริงๆ เอาจริงนะเมนู2อันนี้นะสำหรับคนที่อยากชิมแล้วไม่มีโอกาสได้มาชิมทั้ง X และอ้วนคุณได้ดวลกันที่นี่แล้วคุณจะรู้ว่าคุณชอบอันไหนอันนี้ต้องมาชิมเองอ้าวมาต่อครับอีกหนึ่งเมนูจากมิชลินเหมือนกันนี่คือบะหมี่ลูกชิ้นปลานะฮะร้านดังลิ้มเหล่าโงนี่เจ้าของตำนานลูกชิ้นปลาแล้วก็นี่ทีเด็ดของเขาคือนี่อยู่นี่เลยเกี๊ยวปลานี่เกี๊ยวปลาของเขานี่คือทีเด็ดจริงผมเนี่ยเป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วนะฮะที่บ้านเนี่ยชอบกินลูกชิ้นปลาแม่ยายจะเอาลูกชิ้นปลาเนี่ยนะไปใส่ในขนมจีนน้ำยาเคยกินนะขนมจีนน้ำยาแม่ยายผมนี่ติดใจกันทุกคนเจอลูกชิ้นปลาไฮโซไปด้วยนะนี่ ทั้งคำเลยนะ ตอนนี้ทีมงานผมหิวมากนะครับลูกชิ้นปลากระโดดได้สมชื่อขอซดน้ำนิดนึงขอซดน้ำนิดนึง ดีงามและนี่คือเมนูแนะนำของจกโต๊ะเดียวก็คือโอ้โหเสิร์ฟมาควันยังฟุ้งขึ้นมาอยู่เลยนะฮะเกี๊ยวกุ้งจกโต๊ะเดียวนอกจากจะจกโต๊ะเดียวแล้วนี่จกคนเดียวด้วย <laughs> ฟันไม่เข้าเลยฟันออกปาก ร้อนโอ้โหขอเบิ้ลหน่อยอันนี้ต้องเบิ้ลอันนี้ต้องเบิ้ล ไม่เผ็ดก็รู้อยู่แล้วว่าร้อนเป็นเกี๊ยวกุ้งนึ่งนะซึ่งพอมาถึงโรงแรมเนี่ยเขาก็มานึ่งใส่ให้แบบนี้เลย เนี่ยผมอยากให้ดูแบบแพคเกจจิ้งเวลาที่เขามาวางอยู่บนโต๊ะนะแล้วเดี๋ยวผมบอกราคาแล้วเดี๋ยวคุณจะตกใจขออนุญาตข้ามนะฮะลัดเมนูมาที่มิชลินให้จบก่อนก็คือปลาท่องโขเสวยนะครับปลาท่องโขเสวยเนี่ยบอกเลยว่าคิวยาวมากแต่มากินที่นี่ทุกอย่างอยู่ที่นี่หมดนะฮะจัดให้พร้อมและคือมาแบบไซส์ใหญ่ด้วยบอกนิดนึงนะครับสมมุติว่าบางอย่างเนี่ยที่ตามในเมนูเนี่ยเขาบอกว่าคูณ3คือ3ที่คือเขาใส่ลงมาให้เราแบบนี้แล้วนะอิ่มแป้แน่ๆนี่คือปลาท่องโขเสวยร้านเด็ดมิชลินการันตี สังขยา สังขยาอร่อย นี่คือเมนูจากร้านดังมิชลินทั้ง6ร้าน6ร้านครบแล้วยังเหลือ12ร้านนะที่เป็นร้านเด็ดร้านดังเยาวราชนี่คือเซตใหญ่ที่เป็นเซตไซส์ L เนี่ยนะครับคือถ้าใครเนี่ยมากันแบบคน2คนเนี่ยนะแล้วก็อยากจะกินเฉพาะมิชลินเขามีเซตพิเศษจัดให้ได้ด้วยนะฮะไม่ได้แบบโอ้โหต้องมาแบบ18เมนูขนาดนั้นเขาเรียกว่ามิชลิน for two สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้แล้วกันนะแต่ตรงนี้เนี่ยที่เหลือเนี่ยยังเหลืออีก12ร้านดังเยาวราชหมูสะเต๊ะนะครับอันนี้จากช่องกี่นะช่องกี่นี่ก็ดังอยู่แล้วตรงตอกลงหมูหรือว่าซอยสุกรนะครับอยู่ติดกับสีมรกตช่องกี่นะอร่อยจริงแต่ปัญหาของผมตอนนี้เนี่ยผมจะกินยังไงให้หมด <laughs> นี่ไม่ใช่พีทอีทแหลกนะฮะนี่แดนเนรมิตนะพีทมันจะกินหมดไหมเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรโป๊ะแปะโอ้โห และเสียงตอนนี้นะฮะผมอยากให้ได้ยินเสียงจังเลยเดี๋ยวเจาะให้เดี๋ยวเจาะให้โอ้โหนี่มาพร้อมกับเสียงเปาะแปะเปาะแปะนะ นี่คือคั่วไก่เฮียตือนะซึ่งปกติเนี่ยเวลาคุณไปเร่งเขาที่ร้านเนี่ยอาจจะโดนด่าได้นะฮะแต่มานี่รับรองว่าปลอดภัยกินอย่างสบายๆนั่งอยู่ในห้องแอร์แล้วก็อร่อยเหมือนกันนะอุ้ยบากุเต นี่นะฮะบากุเตนะครับร้านอีโอ้โหมาใหญ่มากอ่ะคือสมมุติว่าใครสั่งไม่พอเนี่ยนะครับเกิดอยากกินเพิ่มเนี่ยบางเมนูนะครับที่เขาสามารถจัดหาให้ได้เนี่ยคุณสามารถสั่งเพิ่มได้และอย่างราคาเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันเซอร์ไพรส์มากๆบากุเตอย่างเงี้ยเขาคิดเท่าไหร่รู้ไหมนี่ราคาโรงแรมนะ150 บาทบวกบวกโหขายไปได้ยังไงกำไรอยู่ที่ไหน <laughs> กินเองข้างนอกยังแพงกว่านี้เลยอ่ะผมโดนบักกุเตก่อนแล้วแหละร้านอีร้านอี สดชื่นนี่ดูนะดูนะนี่ ถอดกระดูกนี่ถอดกระดูกนี้เลยโป๊ะ เอาจริงนะมันเยอะเยอะเกินความสามารถของผมจริงๆอ่ะ และอร่อยทุกเมนูผมเชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้นะฮะคนใกล้ตัวที่สุดเนี่ยนะครับน้ำลายไหลกันหมดแล้วอ่ะเราเข้าสู่ช่วงลาภปากของเรากันดีกว่า <laughs> ยิ้มยิ้มยิ้มอ้าวมาถอดแมสช่วงลาภปากครับผม <laughs> มา
มีคำเดียว
ฮะ
จานผมอยู่ไหน
<laughs> เอามา เอาวาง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 พอกล้องมือสั่นละมือสั่นเลยวางดีกว่ามาโดนกันนี่นะฮะนี่รีวิวกันแบบนี้ผัดหมี่ร้านเสีย ไม่อิ่มให้รู้ไป <laughs> ตอนนี้ปาดเหงื่อแล้วนะฮะเพราะว่า18เมนูตอนนี้เราเพิ่งไปถึง10ต้นๆเพราะเรายังเหลือของหวาน4เมนูอ้าวเริ่มกันเลยดีกว่านี่คือบะหมี่เย็นนะฮะเป็นของหวานของคนจีนหลายคนอาจจะรู้จักเวลาไปร้านน้ำแข็งใสต่างๆเนี่ยเขาจะเรียกอันนี้คล้ายๆแบบพวกโบกเกียโบกเกียแต่เนี้ยพิเศษกว่าก็คือมันจะมีบะหมี่เนี่ยเป็นบะหมี่เส้นๆเลยผมขอชิมหน่อยว่ามันคือบะหมี่เหมือนบะหมี่เวลาเรากินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นไหม ใช่นะมันคือบะหมี่เนี่ยบะหมี่ลวกเนี่ยใส่ลงไปให้หวานและทางโรงแรมเขาจะมีน้ำแข็งใส่ไว้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้ก็จะเป็นแบบถ้วยน้อยๆจะได้ชิมได้หลายๆอย่างนะฮะ อร่อยอ่ะนี่บะหมี่มาอย่างนี้เลยเห็นไหม ต่อกันที่เผือกทองคำภัตตาคารเชงกรีล่านะฮะโอ้โหสูตรคนจีนดั้งเดิมเลยไม่หวานมากอันนี้อร่อยอีกหนึ่งร้านนะฮะที่ผมมาเยาวราชทุกครั้งนะฮะภรรยาจะต้องฝากซื้อนั่นก็คือมะม่วงน้ำปลาหวานเจ๊แป๊วนี่อยู่หน้าซอยเท็กซัส อร่อยมะม่วงเจ๊แป๊วเนี่ยเขาเลือกได้ด้วยนะว่าจะเอาเปรี้ยวเอาหวานเอามันแต่ที่นี่ผมไม่แน่ใจว่าเลือกได้หรือเปล่านะอร่อยแน่นอนเจ๊แป๊วการันตีไฮไลท์สุดท้ายแล้วกันนะฮะนกน้อยในกรงทองนี่คือลอดช่องสิงคโปร์นะครับสูตรต้นตำรับดั้งเดิมเพราะว่ามาจากหน้าโรงหนังสิงคโปร์เยาวราชนี่เองนะครับนี่มาแบบนี้น้ำแข็งใส่ลงไปแล้วก็ตบช็อตเลยนะอ๋อไม่ใช่ นี่ปั๊บ โอ้ย original ดั้งเดิมอร่อยจริงมาคนละถ้วยเลยเอา คือบางทีหลายคนอยากจะไปกินลอดช่องสิงคโปร์ที่สาขาดั้งเดิมเนี่ยที่นั่งมันไม่ค่อยสะดวกสบายสุดท้ายผมขอฝากดูเมนูให้หน่อยมีเมนูที่ผมบอกเลยว่าผมดูแล้วแบบตกใจนี่เมนูที่บอกนะฮะเขาก็จะมี rate ต่างๆนะห้องเล็กห้องใหญ่กี่คนอะไรคนกี่บาทโอ้มีครบหมดเลยรายละเอียดนี่คือแน่นจริงๆนะที่อยากจะบอกคือทุกอย่างที่เราอยากจะสั่ง streetfood เนี่ยจากเยาวราชผมยังตกใจว่าเขาเอากำไรมาจากไหนเนี่ยบากุเต๋ที่ผมบอก150 บาทหม้อขนาดเนี้ยราดหน้า88ก๋วยจั๊บ63อาจจะมีบวกๆนิดนึงแต่คือค่าแอร์ค่าไฟค่าน้ำค่าบริการค่าอุปกรณ์มันหมดแล้วโอ้โหเฮ้ยเอาจริงๆนะซื้อความสะดวกสบายเหอะมากินที่นี่เชื่อผมสรุปครับผมที่นี่นะฮะคุ้มมาก18 เจ้า 18 เมนูดังของเยาวราชนะฮะในการเปิดคอร์สวันนี้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะกินกันเซ็ตใหญ่สุดนะนี่คือไซส์ L กินได้ 12 คนนะครับ 5,100 บาทมีบวกบวกด้วยนะให้ service กับให้ VAT เขาหน่อยนะครับยังไงก็คุ้มมากๆนะครับส่วนน้ำเนี่ยเขาสามารถ refill นะฮะคนหนึ่ง80 กว่าบาทเนี่ยสามารถ refill ได้ 3 น้ำทั้งคืนวนไปยังไงก็คุ้มผมอาจจะดูง่วงๆหน่อยตอนท้ายนะเพราะมันอิ่มจริงๆขึ้นไปนอนต่อเลยได้ไหมโรงแรมเปิดไหม นี่นะวันนี้ก็พามากินหนึ่งมื้อคุ้มๆนะฮะถือว่าได้ประสบการณ์ใหม่ๆคุณไม่ต้องไปเดินไล่หานะครับ18 ร้านเนี่ยทุกอย่างก็มาบรรจงอยู่บนโต๊ะให้เรียบร้อยมีอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมพาคุณพ่อคุณแม่หรือว่าใครก็ตามนะผมว่า ชอบอะอย่างเงี้ยคือแบบซื้อความสะดวกสบายแล้วจริงๆคือโรงแรมคือแบบชาร์จคุณแบบนิดเดียวเองอะได้ความสบายแบบนี้นะมาเหอะแต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้คิวจะเต็มหรือยังนะเพราะว่าช่วงนี้ก็ฮอตฮิตเหลือเกินยังไงก็ติดต่อโดยตรงกับโรงแรมได้เลยนะครับวันนี้แดนเนรมิตไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe และตั้งสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะจะได้ชมคลิปก่อนใครครับกับแดนเนรมิตส่วนใครอยากจะให้ผมพาไปที่ไหนยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้โดยเฉพาะเรื่องกินนะอยากให้ผมพาไปยั่วน้ำลายตอนดึกๆแบบนี้อีกที่ไหนบอกมานะจ๊ะวันนี้ไปก่อนครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ ลงลงลง โอ้โห ขึ้นไปทำไม <laughs> ตอนแรกได้ขึ้นมาถ่ายปิดบนนี้นี่อย่างนี้เลยโอ้โห นี่อีกมุมหนึ่งนะขอเจ๊หงเจ๊หงใจดีส่วนด้านหน้าเนี่ยมีดนตรีเปิดหมวกก็จะมามีคิวเล่นนะทุกวันเดี๋ยวเราก็ไปฟังเขาหน่อยแล้วกันซื้อเครื่องดื่มแล้วมานั่งกินตรงนี้ก็ได้ <laughs> เอาไม่ได้ ไปไป